สวัสดีครับพบกับผมภูริจันทร์พฤกษ์ครับกับรายการ Light Life ชีวิตสบายสไตล์เบาๆทางช่อง Dude TV แห่งนี้ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของศิลปะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะครับก็ต้องชอบในเรื่องของศิลปะอย่างแน่นอนเพราะว่าศิลปะเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของเราเนี่ยสดใสนะครับให้มีมุมมองมีจินตนาการที่กว้างไกลทำให้วันเครียดๆของเราเนี่ยนะครับกลายเป็นวันที่สบายๆได้เอาละครับวันนี้ครับคุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับเวลาที่เราวาดงานศิลปะลงไปในพื้นกระดาษเนี่ยนะครับบางทีนี่นะครับเราก็อยากจะให้งานศิลปะของเราเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์มันจะมีสักกี่วิธีครับที่จะทำให้งานศิลปะของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้ไปต่อยอดในการทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้วันนี้ครับผมมี gadget ดีๆครับที่จะทำให้การทำงานศิลปะของคุณบนผืนกระดาษไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ได้อย่างง่ายดายครับ อุปกรณ์ที่ว่านั้นก็คือ InkLink ครับปากกาเชื่อมโลกดิจิตอล Wacom บริษัทที่เจาะตลาดเฉพาะลูกค้าที่เป็นศิลปินดิจิตอลซึ่งต้องการสร้างสรรค์ผลงานด้วยแท็บเล็ตและปากกาสำหรับใช้กับคอมพิวเตอร์ได้แนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีชื่อว่า InkLink ที่ดูจากภายนอกจะคล้ายกับปากกาลูกลื่นทั่วไปแต่ภายในกลับมีวงจรการทำงานที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับช่วยให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานบนกระดาษได้อย่างที่คุ้นเคยในขณะเดียวกัน InkLink ก็ยังสามารถถ่ายทอดผลงานเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยแหมราวกับวาดบนแท็บเล็ตเพียงแต่สเก็ตหรือวาดลงบนกระดาษอะไรก็ได้และไม่จำเป็นต้องเป็นกระดาษชนิดพิเศษที่ทำมาโดยเฉพาะและไม่ต้องเลื่อนปากกาไปบน interface ของแท็บเล็ตก่อนใช้เครื่องมือต่างๆให้วุ่นวายอีกต่อไปเรียกว่าออกแบบมาอย่างเข้าใจศิลปินจริงๆ การใช้งานก็ง่ายมากเพียงผู้ใช้แค่หนีบอุปกรณ์ภาครับไว้บนสมุดภาพจากนั้นก็ใช้ปากกา InkLink วาดภาพที่ต้องการอุปกรณ์ที่หนีบไว้ทางด้านบนก็จะตรวจรับการเคลื่อนที่ของปากกาเพื่อนำไปใช้ถ่ายทอดเป็นผลงานคอมพิวเตอร์ได้อย่างแม่นยำ InkLink ที่ประกอบด้วยปากกาและภาครับที่ออกแบบมาพร้อมกับคลิปหนีบจะใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จใช้งานต่อเนื่องได้ 8 ชั่วโมงก่อนที่จะต้องชาร์จอีกครั้งช่วยสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเดียวบนกระดาษได้สำเนาเป็นไฟล์ดิจิตอลที่มีลักษณะเป็นไฟล์ภาพแบบเวกเตอร์สามารถโหลดจากอุปกรณ์ภาครับผ่านทางพอร์ต USB เพื่อนำไปแก้ไขด้วยไฟล์ซอฟต์แวร์ Wacom Sketch Manager ที่มาด้วยกัน ซึ่งไฟล์นี้ยังสามารถนำไปใช้ร่วมกับซอฟต์แวร์ของ Adobe อย่าง Photoshop Illustrator หรือ Autodesk Sketchbook Pro และ Sketchbook Designer ได้อีกด้วย โอ้โห สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับสำหรับ Ink Link สำหรับคนที่เป็นศิลปินนี่นะครับแหมบางทีเนี่ยเขาก็ชอบวาดภาพบนกระดาษ ไม่ชอบวาดภาพบนอะไรที่เป็นสื่อดิจิตอลแต่ตอนนี้ง่ายขึ้นแล้วครับเขาวาดบนกระดาษเหมือนเดิม แต่ภาพที่เขาวาดเนี่ยจะไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ คุณสามารถเอาไปใช้งานต่อยอดได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่คุณคุ้นเคย แหมสุดยอดจริงๆเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรากลับมาพบกันนะครับและผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปเที่ยวงานศิลปะที่คุณสามารถไปได้ทุกวันครับ
สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์